ดได้ลำลวงมาถึง ปวงหมู่สังโฆคุณเข้าพรรษาจำจ้อย ทำตามฮอยพระโคดมเพิ่นสอนสั่ง บ่ถลอนเลิกม้างไล่ถิ่มให้เก่าหมอง โอกาสนี้ฝูงหมู่เฮาพี่น้องได้ขุดหลุมทำบุญ เพื่อเป็นทุนสืบไปมื้อหน้า เป็นบันไดทองเที่ยวฟ้าสวรรค์ทองเทวโลก นำเฮาพ้นทุกโศกหาย นิพพานพุ้นบ่อนเย็น คนสมัยก่อนนี่สอนไว้ดีมาก ถึงเวลาเข้าพรรษา เข้าพรรษาใฝ่หาธรรม มาประพฤติปฏิบัติธรรม บางคนไม่สามารถประพฤติปฏิบัติธรรมได้ ก็มาให้ทาน มาทำบุญอยู่ในวัด บางคนมีกำลังมากกว่านั้นก็มารักษาศีล บางคนมีกำลังมากกว่านั้นว่างเว้นจากหน้าที่การงานก็มาเจริญภาวนาอยู่ในวัดตอนเย็นทำวัดสวดมนต์ นี่คนโบราณสอนไว้ดีมากในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยให้มาเอาบุญกับพระกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บางทีบางครั้งออกพรรษาท่านก็ไม่อยู่ ท่านก็ไปแสวงหาโมกขธรรม ไปแสวงหาไปจาริกธุดงค์ไปปฏิบัติธรรมต่างๆ พอออกพรรษาญาติโยมก็เข้าใจว่าจะออกพรรษาลาพระเจ้า จริงๆออกพรรษานี่ไม่ใช่ลาพระเจ้าใด ลาพระเจ้าในที่นี้หมายถึงว่า ลากลับบ้านเพื่อไปปฏิบัติอยู่บ้านต่อ เพื่อไปทำความดีอยู่บ้านต่อ บางคนนี่เข้าใจผิดออกพรรษาลาพระเจ้าหายไปเลยก็มี วังปีอาตมาก็สังเกตได้ยามไปธุดงค์ เบิ่งบางบางเทื่อ เขาคือบ่มาเฮ็ดบุญวันพระน้อ สังเกตเบิ่งแม่ขาวเสียก็มี แม่ขาวหายก็มี เออ ออกพรรษาลาพระเจ้าเข้าทองห่วงนัก ใบกะเขียวเต็มน้ำ ชลทานกะยังล้น ฝูงหมู่คนกะส้มซอย เป็นไปตามโซ่ นี่ ข้าแต่ยากเข้าน้ำบ่วายเว้นเวียกบ่เซา ออกพรรษาลาพระเจ้า เขาให้ลาพระเจ้าลาพระ ไปทำอยู่บ้านต่อ ไปปฏิบัติอยู่บ้านต่อ ถึงเวลาวันศีลวันพรก็ต้องเข้าหาธรรมเหมือนเดิม บางทีบางครั้งมันออกไปเลย แล้วท่านก็บอกอีก ออกพรรษาก็ยังมีประเพณีเรียกว่า ตักบาตรเทโวโลหนะ แล้วก็เป็นบุญใหญ่พิเศษบุญต่อมาก็คือบุญกฐิน ตัวนี้สำคัญ อ่า หีดเฮานั่น บ่เคยถิ่มบ่เคยปะ ตักบาตรเทโวโลหนะ รักษาเป็นประเพณีรักษาไว้ บ่ระบวนพระธรรมแจ้ง เป็นแว่นแง่งกำฝ่าย บาปบุญไผมันเฮ็ดไว้ก็ดีได้แก่ผู้ทำ ออกพรรษาก็มีบุญเทโวโรหณะ ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่นี่ก็เหมือนกัน เรียกว่าเป็นผู้ไม่ทิ้งบุญ เป็นผู้ฝักใฝ่ในบุญ เป็นผู้ฝักใฝ่ในคุณงามความดี มาทำบุญทอดกฐิน นี่เป็นบุญใหญ่ บุญกฐินเป็นบุญใหญ่เพราะอะไร ญาติโยมทำก็ได้อานิสงส์ พระรับกฐินก็ได้อานิสงส์ มีบุญเดียวเป็นบุญพิเศษ พระก็ได้อานิสงส์ โยมก็ได้อานิสงส์ บุญอื่นไม่มี แล้วแต่ละวัดทำได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นกฐิน วัดหนึ่งทำได้หนึ่งครั้ง บางทีบางครั้งพระไม่ครบห้าองค์ ก็ไม่สามารถทำกฐินได้ นั่นเป็นเรื่องยาก ไม่ใช่ว่าจะมีง่ายๆ ทำไมถึงบอกว่าเป็นเรื่องยาก กฐินคืออะไรก่อน ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจ กฐินคือไม้สะดึง กฐินไม่ใช่เงิน กฐินไม่ใช่ผ้า อาตมาอยากให้ท่านทั้งหลายตั้งใจฟังให้ดี ตรงนี้มันเป็นประโยชน์ กฐินหมายถึงไม้สะดึง ไม้สะดึงที่เป็นกลมๆ อันเล็กอันใหญ่ แล้วก็เอามามัดสี่มุม เพื่อให้พระนี่ เอาผ้าจีวรมาตัด อ่า ตัด เอาผ้ามาตัด กฐินไม่ใช่ผ้า ไม่ใช่เงิน กฐินคือไม้สะดึง ไม้สะดึงทำเป็นเหมือนจักรเพื่อจะเย็บผ้า ในสมัยก่อนยังไม่มีกฐิน พระพุทธเจ้าเนี่ยจำพรรษาอยู่เมืองสาวัตถี แล้วก็มีพระสามสิบรูป เดินจาริกธุดงค์นี่แหละ ปีนั้นตั้งใจว่าจะไปจำพรรษากับพระพุทธเจ้า ช่วงหน้าฝนอย่างนี้แหละ เดินไปทุละทุเล บางองค์จีวรขาด บางองค์สบงขาด บางองค์ผ้าขาดเป็นวงกลม หลุดลุ่ย บางองค์เปื้อนขี้ตมก็มี เดินไปจากเมืองสาเกต จากเมืองปาเถยรัฐ เก้าสิบหก กิโล เพื่อจะไปจำที่เมืองสาว เพื่อจะไปจำพรรษากับพระพุทธเจ้า อยากเข้าฟังธรรมพระพุทธเจ้า เดินไปก็ไม่ถึง พอถึงฤดูฝน พระพุทธเจ้าท่านให้จำพรรษาสามเดือน ท้ายฤดูฝนต้นฤดูหนาวถึงให้พระออกพรรษาหนึ่งเดือน เดินไปก็ไม่ถึง เพราะว่ามันตรงกับเข้าพรรษาก่อน ก็เลยจำเป็นต้องจำพรรษาอยู่เมืองปาเถยรัฐ ก็จำอยู่วัดแถวนั้น ก็รอจนออกพรรษา พอรอออกพรรษาก็เดินไปอีกเก้าสิบหกกิโล ถึงจะพอเดินไปอีกเก้าสิบหกกิโลก็ไปถึงเมืองสาวัตถี ไปถึงเมืองสาวัตถีก็ไปกราบละพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ถามภิกษุทั้งหลาย พวกเธออยู่กันผาสุกไหม พวกเธอมีความสุขกันไหม อยู่ด้วยกันไม่ทะเลาะกันหรือ พอทนได้ไหม ทำไมผ้าจีวร ของเธอแต่ละคนขาดกระลุ่งกระลิ่ง บางคนเปื้อนขี้ตม ภิกษุสามสิบรูปก็พูดให้ฟังว่า พวกกระผมนี้ตั้งใจจะมาจำพรรษากับพระพุทธองค์ แต่ว่ามาไม่ถึง ถึงเวลาต้องเข้าพรรษาก่อน ก็เลยจำพรรษาอยู่เมืองปาเถยรัฐ พอออกพรรษาก็รีบมาทันที รีบมาเพื่อจะมาศึกษาข้อศีลสมาธิปัญญากับพระองค์ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า พวกเธอรักกันดีใช่ไหม เราชื่นชมในปฏิปทาของพวกเธอ ต่อแต่นี้จากไปเราจะอนุญาตให้พวกเธอไปหาผ้ากฐินเกิดขึ้นจากตรงนี้ กฐินยังไม่เกิดขึ้นกับโยม ยังไม่มีบริวาร ท่านทั้งหลายจะต้องเข้าใจให้แจ่มแจ้ง พระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ ไม่ใช่พูดเอาเอง สิ่งที่พุทธเจ้าได้ตรัสได้สอน ไม่ใช่ เป็นเรื่องงมงาย บางทีบางครั้งเราไม่เข้าใจหาว่าเง่อโง่เซอะเป็นเต่าล้านปี เป็นข้ามคึกอะไรก็มีแต่ตามหลักมันมีประโยชน์มาก
ขอเด้อพัดลมขอเด้อ
ถ้าท่านฟัง
ฮ้อน
ถ้าท่านฟังด้วยความเข้าใจจริงๆ พระ พระพุทธเจ้าบอกหลังจากนี้ต่อไปเราอนุญาตให้เธออยู่ได้ อยู่ในวัดไหนก็ได้ อยู่ได้ไปจนถึงเดือนเพ็ญวันสิบสอง อ่า